สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันอังคารจ้าวันที่6เดือน 2 2567มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลฮานอยของมือวานจะฮานอยมัดรวม เด่น2ตัว2 4วิ่งลูดสำหรับผลจะเฉพาะกิจ902 902บ่ได้จับให้เนาะจ้าเขาเด่น2วิ่งลูด2จากเฉพาะกิจ บนจ้า2ตัวล่างหา6ผ่านไป มี26 46มาหา6กะ สำหรับรอบพิเศษ3 2 2 2 2กะจับคู่บัวเข่าเนาะจ้ะโอ้โห โอ้โหสำหรับ22นี่ลาวพัฒนาเด้อจ้ะ22จับคู่บัวเข่าจะมาเลขเบิ้ลเข่าเด่น2วิ่งรูด2จ้าโอ้โห ใส่วิ่งใส่รูดถ่ายนำ2ไปวิ่งไปรูดปังเด้อจ้าสำหรับรอบปกติ876ล่าง61ผ่านไปสำหรับรอบ VIP 972จับคู่ให้ถึง26เนาะจ้า26มา2772สำหรับรอบ VIP จ้าเขาเด่น2วิ่งรูด2จ้าสายวิ่งสายรูดถ้านำ2ไปวิ่งไปรูดปัง3หน่อยเฉพาะกิจ ถึง VIP จ้าขามแค่หน่อยนี้หน่อยเดียวนะจ้าล่างออก96พลาดไปจ้า โอ้โหสำหรับสูตร3ตัวของเฮาพลาดไปเนาะจ้า02กับมาอยู่สูตร3ตัวเนาะจ้า สายวิ่งสายลูดถ้านำซองไปวิ่งไปลูดยินดีด้วยเนาะจ้ะจับคู่พลาดไปอีกแล้วจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะเด่น2วิ่งลูด2มาเต็ม แต่จับคู่บัวเขาจักโต ฝากตามต่อละกันจ้ากับฮานอยมัดรวมของวันที่6มื้อนี้แนวทางของเฮาสีมาตามสูตรหรือบ่สีเดินดีให้อีกหรือบ่มื้อนี้กะ รอลุ้นไปด้วยกันจ้ารับชมไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า มัดรวมมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่2และ4แม่นบ่ล่ะพี่น้อง คือได้ตัวเก่า2กับ4วิ่งรูดจ้าจับคู่2มี เมื่อวานนี่2 2 0ออก2เด้งเนาะจ้า ข้ามไป2 4 25 26 27 24 25 26 27 4มี45จ้ะ46 47 49สำหรับกันจ้า13 15 05 06นี่คือชุดกัน13 15 05 06 3ตัว426 424 249 026นี่คือสุด3ตัวจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวขอเน้นอยู่ที่0 206กับ เลขหามจ้า424กันขอเน้นอยู่ที่05 13 46 49 27 26สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามัดรวมนี่คือลากยาว4น้อยเฉพาะกิจถึง VIP เนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในรอบใดก็ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละค่ะเนาะจ้าขอให้เข้าตัวเน้นตัวจอขอให้มาตัวเน้นตัวจอละค่ะเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทาง โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจ้าแอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางเนาะจ้ะบ่สิเป็นหุ้นนี่เคหุ้นห้างเซ็งฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า